สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการหอบข้าวนะคะ มาหอบข้าวช่วยพ่อใหญ่ค่ะวันนี้ เป็นไงบ้างคะ นักศึกษา <laughs> อะไรลูก วิธีหอบข้าว อันนี้เครื่องมัดข้าวนะคะ ทำไม่เป็นก็ต้องหาทำ เดี๋ยวก็ได้ทำตลอด เครื่องมัดข้าวนะคะ แล้วเราก็เอาขึ้นไปเก็บข้างบน เป็นไงคะหนุ่มน้อย <laughs> ครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาหอบข้าวของน้องริว หัดทำลูก มาหอบข้าวช่วยพ่อใหญ่ค่ะวันนี้ ปกติพ่อใหญ่ทำคนเดียว ปิดเทอมแล้วต้องมาช่วยพ่อใหญ่ เอาเชือกใส่ยังล่ะลูก
เอาลงรถ ขนาดแท้ชีวิต
<laughs> คุณชายริวเขาบอกว่าอนาถแท้ชีวิต นี่แหละต้นตระกูลชาวนา ทำไม่เป็นเราก็ต้องหาทำ สักวันก็ต้องได้มาทำลูก
เดี๋ยวไปได้เมียเราทำให้เป็นนะเว้ย
เผื่อได้เมียคนอีสานแล้วลูกต้องได้ไปเกี่ยวข้าวช่วยอีก อันนี้แค่หอบเฉยๆนะนี่
ถ้าถามว่าทำนาเป็นไหมเอาวิดีโอนี้เขาดูเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวก็เป็นลูก เอามากองตูด
เอาไปหันละไว้หันละไว้พูดละพูดมาเอาไว้พูดละ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ขยับไปทางนู้นลูก
เดี๋ยวไปยับไปพูดอีกแล้ว มีรถไหนมันแกะว่างนี่ก็ได้มันตัว
อันนี้ที่มัดข้าว
บอกไปไงเล่นต้องเขาถึงเขาใส่
อันนี้พ่อใหญ่ วันนี้มาช่วยพ่อใหญ่ ปกติพ่อใหญ่ทำอยู่คนเดียว ปิดเทอมแล้วต้องมาช่วยพ่อใหญ่แล้ว ค่ะ อุ้ย มีคนอู้งานอยู่คนหนึ่ง นู่น เครื่องหอบ
แล้วเขาบริเวณ
เครื่องมัดข้าว
หลายคน สองมือใหม่หรอมือใหม่หรอ
ได้เสร็จแล้ววันนี้เลี้ยงเนื้อย่างลูก เดี๋ยวพ่อใหญ่เลี้ยงเนื้อย่าง
พ่อใหญ่นะ ทุกอย่าง
<laughs>
เดี๋ยวธนาคารมันมีสามเด้อย่าง มีสามอย่างหมูย่างไว้ไง
โอเค ก็แค่นี้นะคะ วันนี้ เรามาดูวิธีหอบข้าว กับมัดข้าวต้องใช้เครื่อง วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหอบข้าวช่วยแล้วค่ะ แต่เขาจะบอกว่าอู้งานอีก โอเค
ไม่บอกอู้งาน
เดี๋ยวจะเพิ่มหอบเขายังหอบมาหอบหนึ่งไปเขายัง มากกว่า แล้วจะหอบเขาได้หรอก
แดดก็ร้อน
เอาขึ้นไปบนนู้นเลยหลบเกียร์ข้าว นะพ่อเปลี่ยน
หอบข้าวขึ้นรถจ้า
อ่า ข้าว ขาปอลูก
ไปหลบไปอย่างนี้แหละ เรียงไป
ยังไปฝั่งทางนู้นด้วยลูก
ได้ ไปแล้วลูกพอละ
เปลี่ยนล้อรถ เก็บข้าวเกี่ยวข้าวไงลูก
ไปด้วยได้ไหม
ได้แต่ต้องใส่หมวก เข้าร่มดิลูก ไปไกลๆนะลูกมะพร้าวแล้วลูกใส่หัว แต่อย่าไปนู่นเขาร่มเขาร่ม ใส่มะพร้าวกินแก้เหนื่อยก่อน
มีหมวกไหม
ฮะ
หมวก
หมวกก็อยู่ตรงนู้นไงแม่เอามาให้อยู่ มัดข้าวเสร็จแล้วก็หาของกิน โอ้ ฝรั่ง นู่นลูกว่าล่ออะไรฝรั่ง
ลูกใหญ่มากแม่
มันบอกให้พ่อมาซอยให้
นี่ไงนั่นนั่นน่ะโคตรใหญ่
โอ้ ลูกเบลอเลยเนาะลูกเนาะ
เออ ไหนอะ
นู่นนู่นลูกหนึ่งข้างบนนู่น
ไหนอะ นู่นเนี่ย
ฝรั่ง
นู่น นู่นนู่น นู่นดิ
ไหนไหน
นู่น นู่นน่ะข้างบน ปวดคอละ
ลูกเบลอเลย
นะครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
อ๋ออยากกินได้ด้วย นู่น
ไหนดูมะพร้าว ดูมะพร้าวไม่ใหญ่ฮะ
หนูไปหาพ่อได้ไหม
ครับครับ โอ้มีแต่ของกิน สวนค่ะ มัดข้าวเสร็จแล้ว
มีดคมมาก โอเค มีดคมมาก
<laughs> โอ้พี่ปอมจะช่วยพ่อใหญ่เหรอ
หนีลูกหนีลูกหนี หนีเลย
<laughs>
โอเค
เออช่วยเลย
มันใหญ่กว่า
จะล้มทับหนูดิ
เครื่องอีแต๊ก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 พ่อใหญ่จะไปเกี่ยวตรงไหน
ฮะ
พ่อใหญ่จะไปเกี่ยวตรงไหน
นี่ไงเก็บข้าวนี่ไงลูก
แล้วเราขอไปด้วยได้ไหม
ได้
เราขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นรถอีแตนไงลูก
ขึ้นตรงไหน
ฮะ
ตรงไหน
ก็ขึ้นบนรถแต่เนาะ
เดี๋ยวฟาร์มจะไม่เกะกะเนอะ
ไม่เกะกะหรอก
พอดีเลยกำลังพอดีจริงของพ่อด้วย
ไหน
ไปต่อยตัวนี้มากินเกียร์ เนี่ยด้วย มันมีจังหวะก็ต่อยลงมาให้เขากินก็ได้ตัว เกี่ยวก็อยู่ใต้อุ่นมากกว่าปุ๊บปุ๊บก็หมด
ใจกำลังเปลี่ยนล้อรถ ไปเก็บข้าว มาใส่ไว้